พี่น้องทุกคนนะที่อยู่ทั้งพี่โลกพี่จิตรสะพานหินอะไรเขาบอกก็เหมือนแม่เนี่ยเหมือนน้าเขาบอกเหมือนน้าเย็นกันเขาพูดอย่างนี้ เนี่ย
น้องขอได้ไหม
อันเนี้ยนะ ได้พี่ไม่หวงหรอกแต่จะเอาไปพี่ขอเอาไอ้นั้นนะถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวพี่จะไปเอาออก พี่ก็มีบานเดียว
มีบานเดียวอ๋อมีใบเดียว
อ่าพี่ไม่หวงเลยเพราะเราก็มีกันอยู่แค่นี้แล้วสองคนพี่น้องลูก เนี่ยพี่ก็ดีใจดีใจมากๆเลยบอกตรงยังบอกว่านอนไม่หลับ จะไปตั้งแต่วันนั้นแล้วเวลาขากลับกลัวรถมันติดโชเฟอร์ขับไม่ค่อยไหวลูก นะแกก็อายุตั้งหกสิบเอ็ดแล้วเนาะเนี่ย นะลูกดู
มันอาจจะนาน
ไม่ดูทุกวันก็ร้องไห้ทุกวันลูก
ได้เอาอะไรมาให้
ร้องไห้ทุกวันน่ะ
นี่ก็มีมาให้เหมือนกัน
นี่ นี่ลูกแม่
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้